ฮัลโหล เรากลับมาบินกันอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้จะมีความแตกต่างจาก งาน Fly in Fly out อันก่อนๆที่เราทำนะ เพราะว่ารอบนี้เราไปลงงานแลบแหละทุกคน เราจะไปทำแลบในเหมือง ดูซิว่าจะเป็นยังไง ที่ลงรอบนี้ก็จะเป็นที่ที่ต่างออกไป เป็นแคมป์ที่ต่างออกไป ไม่ใช่ของแบบในเครือที่เราเคยทำ นี่ระหว่างนั่งเรารู้สึกว่าเราตัวเล็กมาก <laughs> อ่ะ พอไปถึงเราก็เหมือนเดิม ก็คล้ายๆเดิมก็คือแบบรับกระเป๋าขึ้นรถบัสต่อไปข้างในในตัวส่วนของแคมป์ แต่ว่าแคมป์อันเนี้ยจะไม่ได้เป็น base ของบริษัทที่เราเคยอยู่ก่อนๆหน้านี้จะเป็นแบบอีกชื่อบริษัทหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าก็ เราไม่ได้แบบไปทำของแคมป์เราทำในแลบ งานในแลบที่เราได้งานนี้เนื่องจากเราเคยทำแลบที่ Northern Territory มาก่อน แล้วพอเขาเห็นแบบเรซูเม่เรา เราก็สมัครงานcleaning ธรรมดานั่นแหละ แต่เขาเห็นเรซูเม่เราปุ๊บ เขาก็เลยแบบ ดึงเราไปว่า เออ มีแลบว่างต้องการคนพอดีให้มาทำ แล้วก็ เราก็เลยมาลอง นี่คือบรรยากาศที่ไปถึงเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามีแอร์โฮสเตสก็มาพักด้วยเหมือนเขาแบบมาพักเพื่อรอจะบินกลับต่อไปในตอนเย็น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศเนาะไปถึงแล้วก็ไปรับกุญแจก่อนเหมือนเดิม รับกุญแจเสร็จก็ไปดูห้องพัก ซึ่งก็จะแตกต่างนิดหน่อยแต่ก็มีครบ อ่ะพอไปถึงปุ๊บเขาก็พาเราไป เขาเรียกอะไรนะปฐมนิเทศ เสร็จแล้วก็ตักอาหารอะไรต่างๆ เพื่อเตรียมทำงาน มันจะเหมือนแบบไปถึงปฐมนิเทศเสร็จแล้วก็ทำงานเลยจนถึงตอนเย็น แล้วหลังจากนั้นก็เข้าห้องพักผ่อน ก็ อันนี้จะเป็นอาหารแบบคร่าวๆนะเราไม่ได้แบบลงลึกเรื่องลักษณะแคมป์เท่าไหร่ แต่ว่ารอบนี้ที่ไปเป็นช่วงคริสต์มาสอีกแล้วทุกคน เป็นคริสต์มาสอีกปีนะ ไม่ใช่คริสต์มาสปีก่อนอ่ะมาเริ่มทำงานกันดีกว่า โอ้โห มาถึงแมลงวันเยอะมาก เริ่มตอมหน้าตอมตา <laughs> ออกจะ annoy นิดหน่อย ก็ทำงานเราก็เหมือนแบบเราจะรวมตัวกันก่อนแล้วเราก็เดินไปขึ้นรถกันพร้อมๆกัน ก็จะมีรถ2คัน บางทีก็ไปกันหมดในคันเดียว บางทีแล้วก็แบ่งเป็น2คัน พอไปถึงส่วนแลบก็จะอยู่แบบไม่ใช่ในเหมืองจ๋าเลย ก็จะอยู่แบบ ออกมาอีกนิดนึงเป็นตึกที่อยู่แบบออกมาหน่อย แต่เราก็สามารถมองเห็นเหมืองมองเห็นบรรยากาศ แล้วเราก็จะรู้สึกแบบ ตื่นเต้นสวยงาม ที่เราถ่ายตอนนั้นก็เพราะว่าแบบลมมันแรง แต่บางทีเราก็ถ่ายเวลาเราเห็นแบบสภาพอากาศ หรือว่าเรามีเวลาว่างเราก็จะถ่ายเก็บไว้ อันนี้เราก็จะลงวิดีโอที่เราเคยถ่ายเกี่ยวกับ ตัวเหมือง ว่ามันเป็นลักษณะประมาณไหนก็จะแบบ ลงรันเรื่อยๆ เพราะว่าเวลาเราเดินออกไปเข้าห้องน้ำทีหรือเดินออกมาเห็นท้องฟ้าสีแตกต่างทีแล้วก็ถ่ายทีนึง เห็นอีกทีแล้วก็ถ่ายอีกทีนึง เราแบบไม่เคยทำข้างในเหมืองอย่างนี้ไง ก็เลยรู้สึกตื่นเต้น <laughs> อ่ะ ดูสิ เหมือน roller coaster อันนี้จะเป็นทางเดินในส่วนของข้างในก็จะเหมือนแบบทางเพื่อที่จะเดินไปห้องน้ำแล้วก็จะเป็นห้องออฟฟิศของเขา แล้วก็จะเป็นห้องเบรกอะไรอย่างนี้ นี่ช่วงนี้บางทีก็ฝนตก <laughs> สภาพอากาศมีหลากหลายด้วยทุกคน ก็อันนี้คือเดินจากห้องน้ำแล้วก็มาในส่วนของแลบไอ้ตรงที่เห็นข้างหน้าเนี่ยคือเป็นส่วนของแลบ ก็จะมีห้องเบรกของเขาของในตัวแลบด้วย แล้วก็เป็นห้องที่เราทำงาน แล้วก็จะเป็นส่วนห้องโถงข้างนอกเป็นของอีกส่วนหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นตรงรับวัตถุดิบก็คือเขาจะส่งวัตถุดิบมา 4 รอบต่อ 12 ชั่วโมง คือแบบทุกๆ 3 ชั่วโมงเขาจะส่งมารอบหนึ่ง เขาก็จะส่งมาแบบมี2เหมืองที่จะส่งมาเป็นเซต เราก็จะรับเหมือนเดิมทุกครั้ง อันนี้เป็นวัตถุดิบที่ได้รับประจำ แล้วเขาก็จะมีวัตถุดิบ extra ที่อาจจะแบบเข้ามาเป็นล็อตๆแบบแทรกเข้ามาได้อีก แต่ว่าอันนี้คืองานหลักที่เราจะทำนี่ ก็จะเป็นแบบ เนี่ยรับมาทุกๆ 3 ชั่วโมง พอมาถึงปุ๊บ ตัววัตถุดิบนี้ก็จะไปถูกทำการเขาเรียกอะไรอะ ทำ crushing เหรอ ทำให้มันแบบ เป็นผง ทำให้มันแห้ง ให้มันเล็กลง แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะบดให้มันเป็นผงเพื่อเอาไปทำการทดลองในแลบต่อไป แต่อันนี้จะเป็นส่วนตั้งต้น ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่า sample preparation ซึ่งเป็นส่วนที่เราเคยทำที่ Northern Territory แต่ว่าในรอบนี้ตอนที่เรามาลงเราไม่ได้ทำส่วน sample preparation นี้นะ เราจะได้ไปทำในตัว lab อันนี้จะเป็นรูปต่างๆที่เราแบบพอมีนิดนึงในส่วน sample แต่ว่าเราไม่ได้พูดหลักในด้านนี้ เราจะไปพูดในส่วนที่เราทำหลังจากนี้ อันนี้จะเป็นตัวบดให้มันเป็นผง โดยใช้เครื่อง ตอนเราทำที่เก่าเขาเรียกเครื่อง LM2 แล้วก็ได้ตัวอย่างมาในซองแบบเป็นผงเล็กๆอ่ะ อันนี้เป็นแบบตัวอย่างที่น้อยๆ <laughs> เขาก็ใช้ไม่เยอะหรอก แล้วก็เราจะมาเริ่มขั้นตอนเราและ ก่อนอื่นเราต้องชั่ง เตรียมเครื่องชั่งให้เรียบร้อย แล้วเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะชั่ง มันก็จะมีการแบบคล้ายๆ เตรียมสารเคมีอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเป็นขั้นตอน แต่ว่าเราไม่พูดละเอียดว่าเป็นสารเคมีอะไรบ้าง เพราะเราไม่อยากถูกที่ทำงานทำการฟ้องร้องว่าเราเปิดเผยข้อมูลมากเกินไป <laughs> เอาเป็นว่าเราก็จะเตรียมแบบ ตักอย่างละช้อนสำหรับสารเคมีตัวนึง แล้วหลังจากนั้นเราก็ ชั่งตัวผงด้วยปริมาณหนึ่งที่เขากำหนด พอเราแบบ ชั่งเสร็จปุ๊บ เราก็จะต้องทำการ ใส่สารบางอย่างลงไปเพิ่มอีก เหมือนมันจะมีแบบเป็นขั้นเป็นตอนของเขาเลยอะเนาะ ส่วนมากก็จะแบบก็ชั่งไปเรื่อยๆ มีการชั่งน้ำหนักก่อนชั่ง หักลบสารเคมีเรียบร้อย แล้วก็ควรให้แบบมันค่อนข้างเป๊ะ ความจริงมันก็บวกลบได้อยู่บ้าง เวลาแบบหน่วยมันก็จะเป็นแบบกรัมเป็นแบบ 0.00 อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็พอจะ บวกลบได้อยู่บ้าง แต่ว่าเราก็พยายามให้มันเป๊ะที่สุดก็จะดีกว่า วิดีโอนี้ตอนนั้นเราก็แบบตั้งกล้องถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ เราก็เลยจะรันวิดีโอเรื่อยๆให้เพื่อนเห็นตอนที่เราทำงาน <laughs> อันนี้จะเป็นตอน ใส่สาร มันไม่ได้มีแค่ตัวอย่างที่เราชั่งนะ เนี่ยขวดที่เราถืออยู่ในมือจะเป็นตัว standard ก็คือเขาไม่ได้ชั่งแค่ตัวอย่าง เขาจะมีการ run standard ทุกๆเซตของการทำตัวอย่าง คือระบบจะคำนวณโปรแกรมมาเลย อย่างแบบคลิกในคอมพิวเตอร์ว่าเราทำเซตนี้ เขาก็จะ run มาเลยว่าตัวอย่างที่1เป็น blank เป็นแบบไม่ใส่อะไรเลย ตัวอย่างที่2ก็จะเป็น standard number นี้ แล้วก็บางทีมันก็ run ไปเป็นตัวอย่างที่10 ตัวอย่างที่16 ตัวอย่างที่21 อะไรอย่างเงี้ย จะเป็น standard number นั้น <coughs> standard อีก number นึง อะไรอย่างงี้ ก็คือเหมือนแบบ เขาก็จะทดสอบความ ถูกต้องและแม่นยำของเราด้วยว่าถ้าอย่างเราทำ blank เราก็ควรจะได้ค่าเป็น0ถ้าเมื่อไหร่ที่ blank ค่าไม่เป็น0เขาก็จะแบบ clean สะอาดไหม หรือว่าแบบมีการ contaminate ตรงไหนอะไรเงี้ย เขาก็จะมาตรวจสอบได้ หรือว่าถ้าเกิด standard บางตัวค่ามันเพี้ยน เขาก็จะแบบ เอ๊ะ ตัวอย่างนี้มัน ล็อตนี้มันน่าเชื่อถือหรือเปล่า มันแบบโอเคไหม อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ค่อนข้างเป็นระบบของเขาอยู่ เวลาเราถ่ายวิดีโอแบบนี้นะ เราจะไม่ค่อยได้ถ่าย take เดียว ส่วนมากเราก็จะแบบ มีหลาย take แล้วก็พยายามให้มันเหลือน้อยที่สุด แต่บางทีเราอยาก นำเสนอภาพที่มันแบบแตกต่าง เราก็อาจจะลง คนละมุมกัน อาจจะเห็นเพื่อนอาจจะเห็นบางทีเราชุดเหลือง แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดส้ม แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกมุมนึง ก็มันอาจจะเป็นคนละ take กัน แต่เราก็แบบหยิบส่วนสำคัญสำคัญมาลง ก่อนหน้านี้จะเป็นการใส่สารเคมี ถ้าเพื่อนดูตอนเราทำนะ แล้วก็เป็นการใส่standard อันนี้จะเป็นตัวอย่างและในมือเราคือตัวอย่าง ก็คือแบบตัวอย่างจะมาเป็นซองๆ ล็อตหนึ่งของแบบ ของโรงงานหนึ่งก็ประมาณ 10 ปลายๆ 20 กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยในการทำ ก็แบบ ก็ต้องตักใส่ตักใส่ใช้เวลาเกือบๆ1ชั่วโมง บางทีครึ่งชั่วโมงที1ชั่วโมงแล้วแต่ความแม่นยำของมือเรา แรกๆก็จะแบบ ตักเข้าตักออกเยอะหน่อย หลังๆก็จะแบบแม่นนิดนึงใส่ไปปุ๊บอ่ะพอดีอะไรเงี้ย ความจริงเพื่อนบางคนเขาก็จะแบบใส่ในตัว ไอ อันเล็กเขาเรียกอะไรนะ crucible เลย แต่ว่าเราพบว่าถ้าเราใส่ใน crucible แล้วมันเกิน แล้วเวลาเราตักออกมันจะไปปนกับสารที่เราใส่ไปก่อนหน้านี้ เราก็เลยจะใส่แยกในแบบตัวชั่งอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็ค่อยมาแบบเทใส่ crucible อีกที แต่ว่าเราก็ต้องพยายามเทให้มันแบบ ค่อนข้างครบถ้วนไม่แบบไม่ติดใน ตัวที่เราใช้ชั่งเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ก็มันก็ออกมาแหละ ก็รันไปเรื่อยๆ <laughs> เสียงสั่นนิดนึงหรือเปล่า พูดไปก็แบบตื่นเต้น <laughs> อ่ะ เราจะรันให้ดูเรื่อยๆนิดนึง ส่วนตรงนี้เราชั่งเสร็จแล้ว พอเราชั่งเสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่ อันนี้จะเป็นสารอีกตัวหนึ่ง มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเม็ดๆเนาะ เราก็คีบใส่ประมาณ 2-3 เม็ด เป็นการ estimate ไม่ได้แบบซีเรียสมาก คีบใส่ไปเรื่อยๆ ระหว่างเรารันไปเรื่อยๆ เรามาเล่าถึง ลักษณะ เขาเรียกอะไรนะ การรายได้ของงานนี้ไหม เพื่อนทุกคนชอบถามเรื่องรายได้ ตอนแรกเราเล่าไปแล้วเนาะว่าเราได้งานยังไง แล้วก็ ตัวรายได้ของที่เนี่ยจะได้มากกว่างาน ของ cleaning ของ hospitality อยู่นิดนึง hospitality จะอยู่ที่ 30 กว่าๆ อาจจะ 30 ต้นๆ แต่บาง เอเจนต์ก็ 30 ปลายๆ ก็พอมี แต่อันเนี้ยจะได้อยู่ที่ 40 กว่าๆ ก็คือมีตั้งแต่ 41 43 อะไรประมาณเนี้ย อยู่ประมาณนี้นะ ขึ้นอยู่กับว่าเรา ทำ day shift หรือ night shift แต่ข้อดีของงานนี้ก็คือเราสามารถใส่ชั่วโมงการเดินทางไปด้วยแหละทุกคน แล้วเราก็สามารถ ใส่หูฟังทำงานชิลๆ ก็คือแบบ ก็ทำไปเรื่อยๆ แค่เรารับผิดชอบงานที่เราทำเสร็จก็พออะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นลักษณะห้องที่เราใช้ชั่งเนาะ เสร็จแล้วเราก็เดินไปอีกห้องนึง หลังจากเราชั่งเสร็จปุ๊บ เราต้องเอาไปใส่ เขาเรียกอะไรนะ เตาอบ เขาเรียกเตาเผา แล้วก็ไปใส่เตาเผาที่ร้อนมาก เซตไว้ที่ 650 องศา เป็นเตาที่แบบ ทุกครั้งที่ใส่เราก็ต้องใส่เครื่องป้องกัน อันนี้จะเป็นการเตรียมของ แล้วก็คือเราก็ต้องมาเตรียมพวกแบบหลอดทดลอง เราจะต้องมาเตรียม ตัวกล่อง แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงคริสต์มาสก็เลยสีสันสวยงาม เตรียมสารเคมีบ้างนิดหน่อย แล้วก็อันนี้จะเป็นคลิปที่เราเคยลงก่อนหน้านี้เมื่อนานมากๆแล้ว แต่เราตัดเป็นคลิปสั้นลงเนาะ เป็นแบบ ลักษณะตอนที่เราเอามันออกมา แล้วก็เอามาใส่ในกระบอกต่างๆที่เราเตรียมจะเป็นขั้นตอนต่อไป ก็คือพอหลังจากแบบ เซตเวลาครบเวลาแล้วประมาณแบบเกินครึ่งชั่วโมงเองนะ รอให้มันหลอมละลาย สารเคมีต่างๆ และ ตัวอย่างของเราได้หลอมรวมกันเป็นที่เรียบร้อย เราก็เอามาใส่ใน ตัว ความจริงมันก็คือน้ำนั่นแหละ แต่ว่าใน เฉพาะบางอย่าง ตัวอย่างเฉพาะบางอย่างแล้วมันจะเป็นน้ำที่ผสม กรดนิดหน่อย ผสมแบบเป็นกรดบางๆอะนะ แต่ว่าอันนี้ส่วนมากก็คือแบบเป็นน้ำ เราก็จะไปใส่ในน้ำก่อนเพื่อลดอุณหภูมิ นี่ อันนี้จะเป็นการโคลสอย่างใกล้ชิด นี่จะเป็นลักษณะหลังจากที่มันออกใหม่ๆ มันจะมีความมันเงา แล้วเราก็ต้องรอให้ความมันเงานั้นน่ะ ลดลง ให้มันแบบอุณหภูมิมันลดลงมาหน่อย เราถึงจะเริ่มใส่ในกระป๋อง ก็คือแบบเราเคยลองวัดอุณหภูมิคือขึ้นไปถึง 400 กว่าเลยนะ ห้ามจับนะทุกคน เราใช้แบบอุปกรณ์ในการใส่ลงไป นี่ ห้ามไปเผลอโดนเลยนะ ไม่งั้นนะ ลวกแน่ๆ อันนี้จะเป็นแบบ ถ่ายใกล้ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าการโฟกัสอาจจะไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่ เพราะว่าเราถือกล้องเอาไว้ ติดที่ตัว แล้วเราก็มองงานที่ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากแบบ เก็บภาพบรรยากาศว่ามันเป็นประมาณไหน โชคดีมากเลยที่เราเก็บภาพบรรยากาศ เพราะเราสามารถ เอามาลงให้เพื่อนๆทุกคนดูได้ นี่ เสร็จแล้ว พอหลังจากเสร็จเรียบร้อย ในส่วนขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อย นะ อันนี้จะเป็นการใส่อีกรอบนึงหรือเปล่า อ๋อ เมื่อกี้เป็น close up แบบใกล้ แล้วเราก็มาตั้งกล้องให้ดูแบบไกลๆอีกนิดนึง ก็คือ เนี่ย ขั้นตอนนี้เราก็จะแบบถ่ายเยอะนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ใส่แบบไกลๆนิดนึง แต่ที่เราเอาวิดีโอนี้มาลงด้วย เพราะว่ามันมีขั้นตอนต่อไปหลังจากวิดีโอนี้ด้วย เพื่อนจะได้เห็นถึงความต่อเนื่องนิดหน่อย ดูสิ ทุกครั้งที่เราทำงานเราจะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกัน เขาเรียก PPE เนาะ อันนี้เราจะใส่เป็นถุงมือ แล้วก็จะมีใส่แว่นตาตลอด แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดตัวเตาอบเนี่ย เราจะต้องใส่ถุงมืออีกอย่างหนึ่งที่เป็นถุงมือกันความร้อนจริงๆเลย แต่ว่าพอหลังจากเอาออกมาให้เย็นแล้วเราไม่ได้ต้องจับ เราก็จะใช้แบบถุงมือตัวบางนี้ได้ ขึ้นอยู่ บางทีตัวอย่างก็เยอะมากเลยนะ เต็มถาด บางทีก็มีน้อยนิดนึง ก็ขึ้นอยู่กับล็อตนั้นๆ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันมีงานเอ็กซ์ตร้านะทุกคนเราแบบ โอ้โห บางทีทำเกือบไม่ทัน เกือบแบบหาเวลาพักไม่ได้ ใกล้แล้ว ครบแล้ว อ้าว เดินมาถือกล้องก่อน <laughs> ไป station ต่อไป station ต่อไปก็คือ ส่วน ปั๊มปั๊ม <laughs> ส่วนปั๊มปั๊ม มันจะมีแบบ มันจะเป็นอยู่ในตู้ดูดควัน มันก็จะมี2ตัว มีตัวกรดกับตัวน้ำ ก่อนอื่นเราต้องมาใส่กรดก่อน ก็คือไอ้ถังดำนั่นแหละ ก็ วางเสร็จปุ๊บ กรดเนี่ยเขาจะเซตค่าเลยอย่างเห็นไอ้ตัวจุกข้างบนมันคือเขาเซตค่าให้เรียบร้อยนะ เขาต้องการปริมาตรเท่าไหร่เขาก็เซตไว้เท่านั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องแบบใส่อุปกรณ์ป้องกันเพิ่ม เพราะว่ามันเป็นตัวกรด เราก็จะใส่หน้ากากคลุมเพิ่มที่ตรงแบบข้างหน้ากันการกระเด็นของกรด แค่แว่นอาจจะไม่พอ แล้วก็ต้องมั่นใจว่าไม่ได้มีแบบ ไม่มีน้ำ ไม่มีฟองอากาศ ได้ปริมาตรจริงๆ แล้วก็ปั๊มใส่ ปั๊มใส่ ปั๊มใส่ ความจริงถ้าเราระวังมันก็ไม่อันตรายอะไรนะ แต่ถ้าใครบางคนแบบทำแบบไม่ค่อยระวังก็อาจจะอันตรายได้ เพราะว่ามันเป็นกรดที่เข้มข้นมากเลยดูแล้วอยู่ที่ประมาณ 95% นะอันเนี้ย หยดลงผ้าผ้าเป็นรู หยดลงแบบ มันอันตรายอยู่นะ <laughs> นี่ผ้าเป็นสีเปลี่ยนเลยเห็นไหม ก็คือตัวอย่างที่อยู่ข้างในมันจะฟู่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 พอเราหลังใส่กรดแล้วเราต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เราจะต้องแบบทิ้งให้กรดมันทำปฏิกิริยานิดหน่อย ระหว่างนั้นเราก็จะมาเตรียมตัวสารที่เราจะทำในขั้นตอนต่อไป เขาเรียกตัวอะไรนะ ตัวหลอดที่เราจะเอาไปใส่ต่อไป ดูสิ แล้วก็ปล่อยให้มันฟู่ๆไปก่อน ฟู่ๆ บางทีเราก็ชอบดูนะ มันก็ ดูแบบสวยงามไปอีกแบบ อ่ะ พอเสร็จปุ๊บเราเลื่อนไปอีกด้าน เห็นไหม ด้านนี้ก็จะเป็นด้านของน้ำ DI water ก็คือน้ำกลั่น ที่เขาต้องใช้น้ำกลั่น เพราะว่าน้ำกลั่นมันจะแบบมีค่าเป็นศูนย์ จะไม่แบบทำปฏิกิริยาหรือว่า ทำความเป็นกรดเป็นด่างเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการใส่น้ำเพื่อให้มันซอฟต์ลง ก็เหมือนเขา คำนวณปริมาตรมาแล้วว่าไอตัวอย่างที่เขาต้องการเอาไปใส่เครื่องอ่านค่ามันคือ ตัวอย่างที่ต้องมีปริมาตรกรดเท่านี้น้ำเปล่าเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ในหน้าที่เราก็คือปั๊มปั๊ม <laughs> ก็ปั๊มใส่ปั๊มใส่ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ แต่ตรงน้ำมันจะกดยากนิดนึง มันจะไม่เหมือนตัวกดที่กดแล้วมันปืดปืด อันนี้จะปริมาตรค่อนข้างเยอะกว่า เพราะฉะนั้น กดครั้งหนึ่งมันก็จะแบบต้องออกแรงแขนนิดนึง กด กดทำเมื่อไหร่ที่เรารีบนะ ปวดแขนอยู่นะ แต่ถ้าเราไม่รีบเราก็แบบ กดเรื่อยๆ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ ก็ ร้องเพลงในใจไปเพลินๆ หรือฟังอะไรไปเพลินๆไปด้วยก็ได้อะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่งานก็ไม่มีอะไรมาก คล้ายๆเดิม อันนี้เราก็แบบปั๊มคล้ายๆเดิม ปั๊มใส่อันต่อไป อันต่อไปไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบ แล้วก็โอเค ครบแล้ว เคลื่อนไปสถานีต่อไป คือ <laughs> เมื่อกี้ตัวอย่างยังเยอะอยู่เลย อันนี้เป็นตัวอย่างการเคลื่อนที่ เราก็เลยตัดไปอีกเทคหนึ่งของวิดีโอ อ่ะ อันนี้สถานีต่อไปก็คือเราเอามาใส่ตัวหลอดแก้วที่เราเตรียมไว้เห็นไหม เราก็นับจำนวนอะไรให้มันเท่ากันให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการ mix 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 เสร็จแล้วเราก็ใส่ในหลอดแก้ว เขาเรียกหลอดอะไรอะ นั่นแหละหลอดคล้ายๆหลอดทดลองอะ แต่เราก็ต้อง mix ให้มันดีๆนะ บางที บางตัวอย่างพอเรา mix เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าแบบ มันยังมีตัวอย่างติด มันมักจะเป็นที่ blank ตัวอย่างไม่ค่อยมีปัญหา แต่ blank อะ มักจะแบบมีอะไรติดอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องแบบเขย่าดีๆนิดนึง แล้วก็ เทมันลงไป แล้วตัวส่วนที่เหลือเราก็เทใส่ถังกระป๋องสีขาว เราก็จะเป็นถังตรงนั้นก็จะเป็นแบบสารที่มีcontamination ของกรด ก็จะต้องระวังให้ดี เราก็จะแบบ แยกไว้ เราไม่สามารถเทลงซิงค์ได้เลยนะ เราจะต้องแบบทำการ เปลี่ยนค่ากรดให้มันค่อนข้างเป็นกลางกว่านี้นิดนึงในคลิปใน วิดีโอตัวอย่างต่อๆไป อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง เราอยาก นำเสนอมุมนี้ด้วย เพราะฉะนั้น ขั้นตอนนี้ก็จะค่อนข้างดูซ้ำๆ <laughs> แต่ว่าเพื่อนไม่เคยเห็น เพื่อนก็จะรู้สึกแปลกใหม่เห็นหลายๆมุมก็จะดีเหมือนกันแหละ นี่ ก็จะเป็นการ รันใส่ไปเรื่อยๆ ยิ่งตัวอย่างเยอะแล้วก็จะยิ่งปวดแขน โห ทำงานวันสองวันแรกนะ ปวดแขนค่ะ <laughs> กลับไปห้องรู้สึกว่า โอ๊ย ทำไมปวดแขนจัง แต่พอเริ่มเข้าวันที่4 วันที่5 ก็เริ่มโอเคขึ้นแล้ว เริ่มมีกล้ามแล้วมั้งสงสัย ใส่ไปเรื่อยๆตามจำนวนตัวอย่างที่มีนั่นแหละ เวลาที่เพื่อนได้ยินว่าแบบ โห ทำงานใน laboratory มันยากไหม มันแบบ มันอันตราย มันอะไรมากไหม อะไรเงี้ย ความจริงเขาก็จะมีแบบส่วนป้องกัน เขาจะมี PPE ต่างๆ ถ้าเราทำตามกฎมันก็ไม่อันตราย แล้วก็ถ้าเราทำตามที่เขาสอน มันก็ไม่ได้แบบ ไม่ถึงกับยากนะ งานก็จะคล้ายๆเดิม อย่างแบบเขย่าเทใส่ก็เขย่าเทใส่อยู่อย่างนั้นอะ เขย่าเทใส่ เขย่าเทใส่ มันไม่ได้แบบใช้อะไร เอ็กซ์เพิร์ท เท่าไหร่ มันจะยากตอนสมัครเข้าไปทำนี่แหละทุกคน มันไม่ได้ยากตอนทำหรอก อ่ะ เราเทใส่ครบ แล้วก็ ถือเดินไปใส่ในเครื่อง ส่วนนี้จะเป็นส่วนของคนถัดไปและก็คือเป็นส่วนคนดูแลเครื่อง อาจจะเป็นพวก permanent ไม่ใช่แบบส่วน casual อย่างเรา เราก็มีหน้าที่แค่ถือเอาไปใส่ตัวเครื่อง บางทีเขาก็จะเซตให้เรียบร้อยเลยนะว่าตั้งค่าอะไรไว้ แล้วก็แค่กด start แล้วเครื่องก็จะทำงานเอง แล้วส่วนเรื่องการอ่านค่าอะไรก็จะเป็นส่วนของทาง permanent ทำหน้าที่ต่อไป อันนี้จะเป็นหน้าตาเครื่อง แล้วก็เป็นคนที่อ่านค่า อ่ะ เรามา treatment <laughs> เรามาทำน้ำกรดให้มันเป็นค่าเป็นกลาง โดยการใส่สาร ที่เป็นเบสเข้าไป มันก็จะฟู่หน่อย ฟู่เยอะเลยแหละ ตอนที่มันเป็นกรดแรงๆ แล้วใส่เข้าไป แต่ว่า มันก็สนุกดีนะ นั่งดูมันฟู่ๆ แต่เราต้องระวัง เพราะถ้าเราใส่เกินมันอาจจะล้นขึ้นมาได้ ซึ่งเกิดขึ้นแล้ว <laughs> พอแบบใส่สารนี้เสร็จปุ๊บ มีการ mix บ้าง ก็คอยแบบค่อยๆใส่จนมันเริ่มไม่ฟู่ พอมันเริ่มไม่ฟู่เราก็เริ่มรู้สึกแล้วมันอาจจะเข้า มันอาจจะเริ่มเป็นกลาง เราก็ทำการเช็คโดยใช้pH กระดาษ pH เนี่ยเช็ค ง่ายๆเลยก็จุ่มเข้าไปแล้วก็ดูอ่านค่าว่าแบบสีมันตรงกับสีไหนมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ อ่านเสร็จโอเค 7 เรียบร้อย ทิ้งได้ แล้วก็เอาไปเททิ้งในซิงก์ก็ เรียบร้อย <laughs> อ่ะ หลังจากทำงานวนๆๆไป เราบอกใช่ไหมว่าเราทำในช่วงคริสต์มาส ก็คือเป็นคริสต์มาสของปี 2022 เข้า 2023 ทางส่วนทางคนงานของเขาก็จะมีแบบงานลงงานเลี้ยง มีทำบาร์บีคิว เราก็ไปแจมนิดนึง ไปแบบตักๆมานิดหน่อย <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะ ทำคริสต์มาสข้อดีก็คือแบบมีงานลงงานเลี้ยง แล้วก็ตอนเย็นวันช่วงคริสต์มาสอีฟอะไรเงี้ย เขาก็จะมี เขาเรียกอะไรนะ เบียร์ฟรี มีแบบให้เราไปเบิกใช้สิทธิ์ของเรา แล้วเราก็จะได้เบียร์ฟรีมา เขาก็ถามว่าจะมาจอยกันไหม มาจอย เราก็แบบ อ่ะ why not <laughs> ไปร่วมสังสรรค์ต่อแถวรับเบียร์ แล้วก็ไปนั่งจุดประสงค์คือเพื่อไปคุยทำความรู้จักกับเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ทำวนไป อันนี้เราก็ไปทำงานอีกวัน กลับมาบีฟ บางทีก็บีฟก่อนทำงาน กลับมาก็บีฟ ก็คือเขาก็จะมี2กะ มีกะเช้ากับกะเย็น ก็คือเราจะ รวมตัวกันทุกๆเช้าและเย็นของระหว่างการเปลี่ยนกะ แล้วก็ ที่ทำงานอ่ะ ค่อนข้างแบบ สวยอ่ะ <laughs> ค่อนข้างแบบ อันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นของที่แคมป์เนาะ ก็จะดูแบบชิลๆ อันนี้ก็เราเริ่มเข้ากะดึกแล้ว เราก็ไปทำกะดึกนั่งรถตอนมืดๆไปทำงาน ถ่ายมาก็ไม่ค่อยเห็นอะไรหรอก แต่ไม่รู้ถ่ายทำไม <laughs> ก็อยากจะแบบ ตอนแรกว่าจะเก็บบรรยากาศ แต่พอถ้าสมมติว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว มีเพื่อนอยู่ด้วย เราก็จะแบบเขินๆ ไม่ค่อยถือกล้องจ๋าอะไรเท่าไหร่ อันนี้แล้วก็ เนี่ย กระจกมันขุ่นนิดนึง เราทำวนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง New Year ก็เป็น New Year ที่เงียบเหงา คนอื่นเขาแบบจุดพลุกันของเราเขาดาวแบบ เงียบๆ ดูนาฬิกาเพื่อนก็ทำงาน แล้วก็เขาดาวของเราเงียบๆ เพราะว่าเราจะเป็นขั้นต่อไป เราก็เลยยังไม่ถึงคิวเราต้องทำเป็นคิวว่างๆ ก็แบบ ถ่ายวิดีโอเล่น Happy New Year กับตัวเองอยู่อย่างเงียบๆ แต่ข้อดีของการทำงานช่วง Christmas New Year ก็คือเราได้ Public Holiday นะทุกคน งานที่เราควรจะได้แค่ 41 เราทำ Public Holiday เราจะได้วันนั้นเราจะได้ประมาณ 70-80 ดอลต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว ซึ่งได้ประมาณ 4-5-6 วัน ไม่รู้กี่วันนะ เขาแจกเยอะมาก ตัวลักษณะการทำงานใกล้จบแล้ว ตรงนี้จะเป็นการลงรูปบรรยากาศของ ท้องฟ้าอันสดใส <laughs> ท้องฟ้าสีต่างๆที่เราประทับใจ หลากหลายมากเลยทุกวันคือแบบรู้สึกแฮปปี้และฟินกับบรรยากาศ อ้าว งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาแหละ ทำไปครบ2อาทิตย์ก็ถึงวัน เดินทางกลับ ก็มารอขึ้นรถที่จุดรอของเขา ทุกคนก็ยังมีปัญหากับแมลงวันเหมือนเดิม <laughs> ขึ้นรถเสร็จแล้วก็มาขึ้นเครื่องบิน แล้วก็เป็นการเดินทางกลับ เป็นการปิดประสบการณ์ การทำงาน Fly in Fly out ของ Laboratory ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบ ประทับใจอยู่นะ เราก็ถ้าเกิดเป็นไปได้เราอยากกลับไปอีก แต่ว่าตอนนี้เราจำเป็นต้องทำอีกงานหนึ่งก่อน ก็ขอให้ทุกๆคนโชคดี ถ้าใครอยากลองทำงานนี้ก็ลองสมัครดูนะ โชคดีจ้า